สวัสดีครับ สวัสดีเด้อครับผม สวัสดีสงกรานต์สู่ผู้สู่คนเด้อครับ
อัปเดตหน่อยอัปเดตหน่อย
ผมบ่าวแตนครับ นี่ ก็ มื้อสันวันดีครับพี่น้อง ต้อนรับสงกรานต์ก็ บ่ได้ไปเที่ยวทางใดดอกครับ อยู่โรงงานคือเก่า ตอนนี้ก็ทีมงานเราก็ช่วยกัน ทำความสะอาด ล้างพัดลมล้าง ที่ทำงานครับผม ทั้งเช็ดทั้งกวาดแล้วก็ พอทำเสร็จแล้วก็สิมี รดน้ำ สรงน้ำพระใช่ไหมพี่นพ
ครับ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 เดี๋ยวจะมีการสรงน้ำพระ
นี่กับพี่นพผู้จัดการเราครับ
นี่คือพระประจำที่โรงงานเราเฮงๆรวยๆครับ
อีกจักหน่อยก็สิสรงน้ำพระนำให้พี่น้องเอ้ย นี่ครับ
เนี่ยครับ
นี่
สุดยอดเลย
นี่ฮะ ทีมงานเราก็ซอยกัน โอ้ยเครื่องดื่มหลายแท้เนาะครับนี่
เครื่องดื่มเรา พร้อมเราพร้อม
พร้อมพร้อม นี่ครับ ต้องซอยกันล้างครับบ่อนที่ทำมาหากิน สำคัญที่สุดครับผมบ่อนให้เรา มีอยู่มีกินมีใช้ก็คือที่ทำงานนี่แหละครับสำคัญที่สุดครับ มื้อนี้ก็วันที่12ครับผมวันที่12เมษายน2564เด้อครับนี่ พนักงานแต่ละคนก็ซอยกันทำความสะอาด ทั้งเช็ดทั้งกวาดทั้งล้างแหละครับมื้อนี้ หลังจาก เสี่ยใหม่เราได้ ให้สินน้ำใจ นิดๆหน่อยๆให้ทีมงานเรา ก็เป็นกำลังใจในการทำงานครับ ก็ สำคัญที่สุดแหละครับบ่อนที่ทำมาหากินบ่ว่าจะอยู่ไสเนาะครับพี่น้อง เราก็ต้องซอยกัน ทำความสะอาด อีกสักหน่อยก็สิมีการตั้งวง ม่วนซื่นเฮฮากันล่ะครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ สรงน้ำพระนำแหละครับมื้อนี้ทีมงานเรา อัปเดตครับผมอัปเดตให้เบิ่งครับ นี่ครับ กินก็กินอยู่ในโรงงานครับนอนก็นอนอยู่ในโรงงานเนาะพี่นพ ทำงานก็ยังทำงานอยู่ในโรงงานบ่อนอยู่บ่อนกินบ่อนเซาอยู่บ่อนเดียวกันเลย
ครับ
นี่แหละพี่น้องบ่อนทำมาหากินของบ่าวแตนครับ บ่อนทำมาหากินของทีมงานเฮาทุกคนเด้อครับนี่นะโรงงานกระเป๋าเฮาครับหจก.ไหมกระเป๋าหนังครับ โรงงานเฮาตั้งอยู่ที่ตำบลคลองสอง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีครับผม นี่ครับ โอ้ยล้างพื้นจบดีเลยครับนี่ นู่นฮะโอ้ ทีมงานเฮานี่สุดยอดเลยครับผมพี่น้อง คุณหมอไปไสเนาะคุณหมอนี่เนาะ นี่ฮะ ช่วยกันทำความสะอาดครับผม นี่ฮะ ทั้งเช็ดทั้งกวาดทั้งล้างแหละครับพี่น้องเอ้ย มื้อสันวันดีครับ วันที่ทำมาหากินของทีมงานเฮา นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นออฟฟิศ ออฟฟิศก็มีแต่ของครับผม มีแต่กระเป๋าทั้งนั้นนะครับ บ่อนบัญชีเพิ่นพักเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง นี่ อันนี้ก็จะเป็นครัวบ่าวแตน ครัวทีมงานเฮาครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินในแต่ละมื้อ นี่แหละครับ โอ้ ซอยกันขยันขันแข็งดีเนาะทีมงานเฮานี่ อ่ะ เช็ดครับพี่น้องเอ้ย ทั้งเช็ดทั้งกวาดทั้งถูแหละครับ นี่ ไหนๆ ก็หยุด 3 มื้อครับ หยุด 13 14 15 เปิดงานวันที่ 16 ก็ซอยกันเก็บซอยกันกวาดครับพี่น้อง โอ้ นี่แหละครับ บ่อนเซา บ่อนอยู่ บ่อนกิน โอ้ มีไฟกระพริบนำพี่น้องเอ้ย นี่ฮะ นี่ครับ สะอาดเกลี้ยงเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ โอ้ เนี่ยครับพี่เก๋ พี่เก๋ ตอนนี้ก็พี่พอดเราก็ไปซื้อของอยู่ตลาดไทครับผม นี่ฮะ สรงน้ำพระนำกันพี่น้อง เดี๋ยวอีกสักพักก็สิสรงน้ำพระนำกันครับ
เดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จเราจะสรงน้ำพระ
แม่นครับ นี่ฮะ พัดลมสี่ห้าตัวก็ต้องล้างนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งครับ บ่อนเซา บ่อนอยู่ นี่ฮะ อันนี้อยู่บ่อนอยู่ซอยบงกช 41 ครับพี่น้อง นี่ นี่ฮะ โรงงานไหมกระเป๋าหนังครับผมพี่น้องเอ้ย บ่อนบ่าวแตนอยู่ บ่อนบ่าวแตนเซาก็สิอยู่นี่นี่แหละครับ นี่ฮะ เป็นสวนเป็นหยังเฮาก็ปลูกกินเองอยู่ในนี่ครับพี่น้องเอ้ย นี่ฮะ นี่รถทีมงานของเฮาครับ นี่ ต้นไม้ บ่อนเซา บ่อนอยู่ฮะ อยู่แบบสะดวกสบายครับพี่น้องเอ้ย สบายดีนะครับ สบายดีสงกรานต์ สวัสดีสงกรานต์ สงกรานต์ปีนี้ก็บ่ได้ไปทางใดหรอกครับ ซอยกันล้าง ซอยกันถู ซอยกันขัด อยู่โรงงานนี่แหละครับพี่น้อง อีกสักหน่อยก็สิสรงน้ำพระนำกันครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ให้เบิ่งบรรยากาศก่อนครับพี่น้อง บ่อนเซา บ่อนอยู่ บ่อนกินครับ นะ โอเคเนาะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เป็นกำลังใจให้กันครับผม บ่าวแตนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแตนนำแหน่เด้อครับเป็นกำลังใจให้กันครับ ขอบคุณครับ